พี่น้องคะเนื่องในวันเกิดค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ ไปเที่ยว Khawnorkna ค่ะพี่น้องชุดสวยไหมคะพี่น้องคะชุดสวยหรือเปล่า เสื้อผ้าสวยไหมคะ ไปกันค่ะพี่น้องไปกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ เจอกับ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วกับพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่น้องทั่วโลกอันเป็นที่รักเลยนะคะ พี่น้องค่ะเข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands ค่ะพี่น้องค่ะ เจอข้าวนอกนาเจอกันในรถอีกแล้วค่ะพี่น้องไปกันค่ะพี่น้องค่ะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของ Khawnorkna วันนี้วันที่ 9 มิถุนายน เป็นวันเกิดของ Khawnorkna ค่ะพี่น้องค่ะไปกันค่ะ ไปเที่ยว Aamsterdam กันค่ะพี่น้องนานแล้วไม่ได้ไปเที่ยว Aamsterdam ไปกับข้าวนอกนาค่ะพี่น้องค่ะชวนทุกๆท่านไปกับข้าวนอกนาเลยค่ะ ไปกันค่ะพี่บ่าวขับรถอยู่ค่ะพี่น้องค่ะข้าวนอกนาไม่อยากหันกล้องไปที่ข้างพี่บ่าวค่ะ เพราะว่าบนรถมันมีถนนเต็มกลัวว่าจะนั่นค่ะ เห็นไหม
Joh, fucker.
เห็นไหมคะพี่น้องค่ะข้าวนอกนาพูดยังไม่ทันขาดคำเลยว่า ข้าวนอกนาไม่หันกล้องไปหาพี่บ่าว เพราะว่าขับรถอยู่บังเอิญรถคันนั้นมาตัดหน้าเลยค่ะ พี่น้องแซงมาที่เลนนี้สัตว์ตัดหน้าเลยค่ะ เหลือเชื่อเลยอ่ะตอนที่ข้าวนอกนาพูดอยู่พอดีเลยว่าไม่หันไปที่พี่บ่าวอะค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะรถคันนั้น
Bed liggen. Nou, toen begon de echte show.
Wij weer in bed liggen.
Ja.
Een kwartiertje later, nou probeer je toch een beetje de slaap te vatten.
Ja.
Toen viel de kamerdeur van de kamer naast ons in het slot. Toen kwam iemand binnen. En toen begon de show.
Nou, show. Nou,
Aamsterdam แล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ ออกมาจากที่จอดรถค่ะ น้ำตั้งนั้นเลย เย็นกับพี่น้องเอ้ย ลมแรง นี่ เป็นเรือร้านเหมือนร้านจีนที่รอตเตอร์ดัมเลย มันมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างบน แดดมาหน่อยนะคะ เป็นร้านอาหารจีนค่ะอยู่ในน้ำอยากมานั่งตรงนี้ สักพักหนึ่งสักครู่หนึ่งเดินให้เหนื่อยก่อน ไม่รู้ต้องจองที่ไหมคะพี่น้องค่ะ สวยนะ วิว พี่บ่าวยืนอยู่โน่น วิวในน้ำ Aamsterdam ค่ะ
Ja, gemengde leeftijd, van 21 tot 26 waren.
ถึง Aamsterdam แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลมมันแรงค่ะ ถึง Aamsterdam แล้วพี่บ่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเดินกันไปค่ะ ลมแรงเหลือเกิน กลางร้านหน้าร้านจีน <laughs> ล่องเรือค่ะ ล่องเรือ Aamsterdam 10 ยูโรละมั้งค่ะพี่น้อง นี่แหละ เรือสวยนะพี่น้องดูสิ <laughs> สีส้ม ตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะเป็นสถานีรถไฟ ของ Aamsterdam ค่ะพี่น้องใครที่มาขับรถไฟก็มาลงรถไฟตรงนี้เลยค่ะเนี่ยสถานีรถไฟ Aamsterdam นะคะพี่น้องค่ะ คนเยอะแยะมากมายแต่ละวันค่ะ ก็ตรงนี้ก็มีท่าเรือล่องเรือ ดูใน Aamsterdam ท่องเที่ยวล่องเรือค่ะพี่น้องค่ะ ก็เนี่ยวิวก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้เนื่องในวันเกิดของข้าวนอกนาค่ะพี่น้องค่ะเรามาเที่ยวที่ Aamsterdam กันค่ะพี่น้อง นี่แหละรอบๆอย่างนี้แหละ Aamsterdam ค่ะ นี่แหละค่ะ สถานีรถไฟ Aamsterdam คนเยอะแยะนะพี่น้องแต่เรามากันกับรถค่ะ มา จอดรถเอาไว้ ก็เดินกันมา เรื่อยๆนี้แหละค่ะก็ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย Aamsterdam ค่ะ ก็อยู่หน้าเราเดินกันมาถึงข้างหน้า สถานีรถไฟ Aamsterdam นู่นพี่บ่าวเดินไปแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ไปกันค่ะดูสิพี่น้อง Aamsterdam นะคนเยอะเยอะกับพี่น้องค่ะ เนี่ยเห็นไหม แต่นะคะพี่น้องแต่เมื่อกี้เนี่ยข้างหลังข้าวนอกนาเนี่ยพี่น้องค่ะ ข้างหลังข้าวนอกนาเมื่อกี้ จักรยานล้มเลยคนนั้นน่ะพี่น้องแต่อย่าไปถ่ายเวลาเอาจักรยานล้มหรืออะไรนะคะผู้หญิงใส่กระโปรง นี่แหละค่ะ Aamsterdam โอ้ย คนเยอะมาก เดินกันไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะเดินไปดู เดินไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ไปที่ตึกนู้นแหละตึกตรงกลางที่เห็นอยู่นู้นนะคะ ร้านอาหารร้านค้าเยอะแยะหมดเลย
Bijenkorf ook mooi gebouw.
ยาครบ โน่นเดินไปที่
Veel winkel voor toeristen toch?
ร้านขายของชำร้านขายของฝากโน่นนี่นั่นค่ะพี่น้องค่ะ เต็มหมดเลย ลูกอมที่ใส่ใบกัญชาค่ะพี่น้องค่ะ จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ The Dam ค่ะ The Dam ต้องมาตรงนี้ค่ะ เวลามาเที่ยว Aamsterdam มาดูนะคะพี่น้องค่ะ เนี่ย จุดเช็คอินค่ะ เดินเดินหิว กินพิซซ่าก่อนค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มาค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวเราไปในร้านขาย อะไรนะแว่นตาเรแบนค่ะพี่น้องนี่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อ พี่บ่าวจะซื้อ ของขวัญเป็นของขวัญให้ค่ะ ของขวัญวันเกิดแว่นตาเรแบนค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปดูกัน
Eerste.
โอเค Hoef niet te dichtbij en trader.
Ja. Nummer 2, ja.
And number 3.
Ja.
อ๋อ <laughs> จอดจักรยาน ขายปลา ปลาดิบปลาทอด พี่น้องขาเดินเดินแล้วหิวค่ะพี่น้องมาค่ะมานั่งร้านอาหารจีนที่อยู่ในเรือ ในน้ำนั่นเลยค่ะในแม่น้ำนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ มานั่งในร้านอาหารกินอาหารจีนกับพี่น้อง พี่บ่าว
Oh. Ja. Goeiedag. <laughs> We're in Chinese restaurant now. Waiting for the Peking duck. <laughs> Peking duck. <laughs> Goed, ja. In Aamsterdam.
นี่ค่ะพี่น้องค่ะเราสั่งอาหารค่ะ มีเป็ดด้วยค่ะพี่น้องมีเป็ด เป็ดปักกิ่งเนาะ ปักกิ่งเอง And this what is it? ข้าวผัด
Chicken with rice.
ข้าวผัดไก่ อร่อย หอยนางรมนึ่งค่ะตัวใหญ่ใหญ่น่ากินมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ หอยนางรม หนึ่งตัวตัวละ5 ยูโร6 ยูโรนั่นน่ะหอยนางรมก็นึ่งมาเรียบร้อย มาค่ะพี่น้องทานด้วยกันค่ะ หิวมากเลยค่ะ <laughs> เดิน
Yes. Yakitori chicken. Mm.
Je vraagt kom samen eten.
Let's eat together with Khawnorkna
En พี่บ่าวโต๊ะ
and Pibao.
<laughs> พี่น้องมาค่ะมาทานอาหารกัน อาหารจีน ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งค่ะ ชิมดู อร่อยอยู่กับพี่น้อง
Eén stukje.
หืม
Eén stukje deze
แน่ thank you เป็ด มากับพี่น้องขามาทานด้วยกันค่ะ ก็บอกว่าให้กินหอยนางรมก่อนกับพี่น้องมันร้อนๆหอยนางรมนึ่งอะค่ะ
Sorry.
บอกว่ากินหอยนางรมก่อนแล้ว มันกำลังร้อนอร่อยก็ว่า
Ja.
หอยนางรมตัวใหญ่เหมือนที่ข้าวนอกนาไปหาเลยค่ะพี่น้อง เหมือนที่ในทะเลที่เราไปเก็บอะค่ะ พี่น้องคะ <laughs> กลับมาถึงบ้าน สองทุ่มครึ่ง แล้วค่ะพี่น้องไป Aamsterdam นี่ได้ของมาค่ะ ได้ของมาค่ะพี่น้อง แว่นตากันแดด Ray-Ban ค่ะ มันจะดีนะ แว่นตากันแดดของ Ray-Ban นะคะ ลด 20% พี่บ่าวซื้อเป็นของขวัญให้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะข้าวนอกนาอยากได้ แว่นกันแดด แล้วก็อันนี้เสื้อผ้าข้าวนอกนาซื้อเองค่ะพี่น้องค่ะ มาดูกันค่ะ อันนี้แว่นกันแดดก็ลด 20% นะคะพี่น้องลด 20% แว่นของ Ray-Ban มันเข้ากับหน้าข้าวนอกนาไหมคะพี่น้องค่ะแต่ที่ พนักงานขายเด็กๆเขาเลือกเขาบอก3อันก็บอกอันนี้เข้ากับหน้าข้าวนอกนาค่ะดูค่ะพี่น้อง สวยไหมคะ <laughs> แว่นกันแดดลด 20% ตามจริงมัน เท่าไหร่300กว่ามันเหลือ200กว่าค่ะพี่น้อง200เท่าไหร่ก็ไม่รู้200กว่าค่ะ นี่แหละค่ะได้ของฝัน จากพี่บ่าวค่ะพี่น้องค่ะ และชุดนี้ข้าวนอกนาซื้อเองลองใส่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เป็นกางเกงติดกับเสื้ออยู่ค่ะ สวยค่ะ อย่างนี้ค่ะ นี่แขนมัน อย่างนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ เสื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเสื้อยีนเสื้อคักค่ะ เป็นเสื้อยีนให้ความอบอุ่นค่ะ ก็สวยดีนะ โมเดลสั้นค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ อย่างนี้เลยค่ะ <laughs> เสื้อยีน แล้วก็ได้เข็มกัดหนังมาอันนึงค่ะพี่น้องค่ะเข็มกัดหนัง เข็มกัดหนังมาอันนึงก็ได้แค่นี้ค่ะ ของฝันก็มีความสุขแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นั้นข้าวนอกนา เจอกับพี่น้องใหม่ในคลิปหน้านะคะ พี่น้องยังไงก็ ข้าวนอกนา ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะคะ แล้วก็ฝากกด ติดตาม กดไลค์ให้ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์นี้นั้นด้วยนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ